สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมช่อง YouTube Pichit สีชมพูนะครับ เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน ผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์ ฟังข่าววิทยุ พวกคนอ่านข่าวก็ดีนักหนังสือพิมพ์ที่เขียนลงในหนังสือพิมพ์ก็ดี เขาจะชอบพูดว่า คนร้าย ยิงผู้ตายด้วยปืนติดลำกล้อง ผมก็งง แล้วก็ได้ยินบ่อยมาก แล้วก็อ่านเจอบ่อยมากนะครับ ปืนมันไม่ติดลำกล้องแล้วมันจะยิงได้ยังไง จะเอาลูกมันยัดเข้าไปตรงไหน แล้วก็ยิงออกยังไง นี่คือลำกล้องปืน แต่พออ่านไปอ่านมานะครับ ถึงได้รู้ว่า อ๋อ มันหมายถึงปืนติดกล้อง นี่นะครับ มันหมายถึงปืนติดกล้องแบบนี้นะครับ ปืนติดกล้อง ปืนนะมันติดลำกล้องอยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเจออีกนะครับ เมื่อคืนนี้ข่าวไทยรัฐบอก คนเจอปืนติดลำกล้อง ปืนประเทศไหนไม่ติดลำกล้อง <coughs> ปืนติดกล้องครับ เรียกให้มันถูก สโคป หรือว่ากล้องเล็งนะครับ นะปืนติดกล้องเล็ง หรือปืนติดกล้องเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ติดลำกล้อง ไอ้ติดลำกล้องนะมันมีอยู่แล้ว นี่นะครับ ปืนติดลำกล้อง มันมีอยู่แล้ว เพิ่มตัวนี้เข้าไปเขาถึงจะเรียกว่าปืนติดกล้อง โอเคนะครับ คุณนักข่าวทั้งหลายกรุณาอ่านให้ถูกด้วยครับ อายเขานะครับ ยุคไหนแล้วครับ